สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็อยู่กับยูกินะจ้านะคะ วันนี้ก็มาอยู่บ้านญาตินะคะ คือตอนนี้ซีรีส์เรื่องคอม คือไม่ได้อัดคลิปในคอมในอาทิตย์นี้ คือคอมดันเป็นอะไรไม่รู้นะคะ คือต่อมรับรู้เสียงมันอะคือเสียบทั้งลำโพง หูฟัง สาย small talk ก็ไม่มีเสียงพูดเลย ก็จึงจะพามันไปซ่อมเนาะ แต่อาทิตย์นี้ก็คงอาจจะไม่ทัน ถ้าพรุ่งนี้ทันก็วันจันทร์อาจจะได้แคสนะคะ อืม แล้วก็สำหรับใครติดตามใครติดตามอ่า อ่า ตัวเกมใหม่ที่จะทำซีรีส์โฆษณามันก็ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าคอมไม่ดีเนาะ เดี๋ยวถ้าเอาคอมไปซ่อมแล้วจะนี่ก็เลยทำป้ายนี้มาประกาศนี่แป๊บนึง ผิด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  อ่านะคะก็เข้าไปนะคะ ประกาศ Big Boy Channel และพร้อมลายเซ็นนะคะ ก็เดี๋ยวก็ค่อยเป็นคลิปหน้าปกเนาะ ก็จะบอกว่า อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ให้ Big Boy ด้วยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึง สามพัน Big Boy แจกเกมนะจ๊ะ Overwatch ด้วยแหละแก ว่าไงนะแก Big Boy แจก Overwatch เหรอที่ได้ สามพัน ใช่แก ถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าพวกเราได้ สามพัน แล้วก็พวกเราจะได้เล่น Overwatch และก็ทุกคนก็จะได้ Overwatch ด้วย แต่เป็นรายบุคคลนะจ๊ะ ในการพอถึงกิจกรรมในช่วงนั้นนะ ก็ ก็จะเป็นประมาณว่า อืม ผู้รับรางวัลเนี่ยจะเป็นแฮชแท็กบอกรัก Big Boy ที่สุดเลย และตามด้วยคำ
โอ๊ยแม่
ด้วยตามด้วยคำถามเนาะ เดี๋ยวก็สุ่มเอาผู้โชคดีหนึ่งรางวัล และก็เซตโลอีกหนึ่งรางวัลเนาะ งั้นวันนี้ไม่มีอะไรมากปะ เดี๋ยวไปปิดคลิปแป๊บนึง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก งั้นวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย